สวัสดีครับ รถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับวันนี้อยู่ที่ แม่กาหลวงพะเยานะครับ ก็มา เช็คแบบจะเท หัวเสานะครับ ก่อนที่จะ วางไอเกเดอร์นะครับ เทหัวเสาขึ้นไปแล้วก็มา เช็คปริ้นกัน นะครับหัวปริ้น เทหัวปริ้นแล้วก็เกเดอร์จะลง พอเกเดอร์ลงเสร็จก็ ลงหินประหลาดเทพื้นก่อนแล้วก็ลงหินประหลาดวางไม้หมอนแล้วก็วางราง นะครับ เพื่อนๆนี่ขั้นตอน คร่าวๆนะครับให้เพื่อนๆ ได้ทราบพอสังเขป นะครับ ก็ อีกนานนะครับ หลายขั้นตอน ก็เก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมครับสำหรับแฟนๆเรารักรถไฟไทย นะครับขอบคุณที่ติดตามกันนะครับเพื่อนตอนนี้ก็สี่ร้อยกว่าละนะครับยังไม่ได้เข้าหลักเกณฑ์อะไร นะครับ แอดมินพยายาม นำเสนอนะครับ ข่าวสาร แล้วก็ความบันเทิงให้กับ เพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันมาตลอด นะครับ ก็มี consult รถไฟ consult เจ วี โฟร์แมนนะครับหลายหลายท่านนะครับที่มาเช็ค ก่อนเทหัวเสานะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อ เพื่อเป็นศิลปะนะครับ ก็เก็บภาพไปนะครับวันนี้รู้สึกว่าอากาศ แจ่มใสเป็นพิเศษนะครับ ค่อนข้างจะร้อนนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ ต้อนรับน้องใหม่ให้การต้อนรับช่องใหม่ช่องรถเรารักรถไฟไทย นะครับสนับสนุนกันเรื่อยๆไปนะครับ เราก็จะนำเสนอคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมกัน จนกว่ารถไฟจะ วิ่งได้แหละครับ ก็ชมวิวบ้างชม ว่าธรรมชาติบ้างทุ่งนาบ้างนะครับรถไฟก็ ผ่านหมดนะครับผ่านดอยผ่านทุ่งนา ครับก็วิถีชีวิต บ้านๆแถวๆพะเยาก็ ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนนะครับไปก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ
สี่เจ็ด สี่แปด สามสิบเจ็ด คนเดียวแล้วนะ อ่า สี่เจ็ดสี่แปดสาม